Ultra Luxury หนึ่งเดียวในตลาดที่คุณหาที่ไหนไม่ได้อีกแล้วครับ รถสมรรถนะสูงจากค่ายใบพัดสีน้ำเงินกับเจ้าคันนี้เลย สวัสดีครับ กลับมาพบกับเรา TOPGEAR AUTO นะครับ ผมโอ๊ตนะครับ วันนี้นะครับมีรถหนึ่งคันนำเสนอนะครับ ภูมิใจมาก ๆ เลย กว่าจะได้ตัวมาเนี่ยไม่ง่ายเลยนะครับ วันนี้นะครับกับเจ้าคันนี้เลยนะครับ BMW X4M รุ่นพิเศษนะครับ Competition ปี 2022 เป็นตัว LCI แล้วนะครับผมเดี๋ยวมาดูกันว่ารายละเอียดมีอะไรบ้าง ผมบอกได้เลยว่าคันนี้จัดเต็มมาก ๆ นะครับหนึ่งเดียวในตลาดแน่นอน
และเจ้า X4M Competition คันนี้นะครับ เป็นรถออกศูนย์ BMW Thailand มาพร้อม Bsi 5 ปี 100,000 กิโล Warranty 5 ปี 200,000 กิโล จนถึงปี 2027 เดือนตุลา เอาไปใช้ยาวๆกันเลยครับ
มาดูกันนะครับสำหรับเจ้า X4M คันนี้นะครับผมคันนี้เนี่ยออกป้ายแดงนะครับร่วมๆ 8.6 ล้านเลยนะครับยังไม่รวมซื้อ Bsi เพิ่มนะครับเดี๋ยวมาเริ่มกันจากด้านหน้ากันเลยนะฮะรุ่นนี้เนี่ยด้วยความที่เป็นรุ่น Competition นะครับ Competition จะมีความพิเศษตรงที่เป็นชุดแต่งสีดำเงานะครับหรือ High Gloss Shadow Line นะครับมาเริ่มกันจากไฟหน้าไฟหน้าเป็นระบบ LED นะครับ Performance ของ BMW เลยเป็นตัวท็อปนะครับตัดกับสีดำเงานะครับเป็นชุดแต่งนะครับลงตัวหน้ากระจังไตรคู่นะครับเป็นดำเงานะครับ side skirt ดำเงาหมดเลยนะครับโลโก้ M นะครับคันนี้นะครับเป็นสีพิเศษนะครับเป็นสีเปิดตัวเลยนะครับสีชื่อว่า Sao Paulo Yellow นะครับหรือเหลืองมะนาวนั่นเองนะฮะไล่มาด้านข้างเลยนะครับสวยๆนะครับลงตัวจริงๆนะครับสำหรับรถ M นะฮะไล่มาเนี่ยล้อหน้านะครับเป็นล้อ M Alloy Performance นะครับเป็น Double Spoke Two Tone นะครับขอบ 21 นะครับแล้วก็มาพร้อมกับจานขนาดใหญ่นะฮะรัดด้วยคาลิเปอร์เบรก M เลยนะครับสีดำเงานะครับอย่างที่บอกชุดแต่ง Competition จะเป็นสีดำเงาซะส่วนใหญ่รอบคันเลยนะครับไล่มาเลยนะฮะเป็น Badge X4M นะครับไล่ขึ้นมานะครับกระจกมองข้างนะครับกระจก M นะครับนี่จะเป็นแบบนี้เลยนะฮะ Black High Gloss เหมือนกันนะครับ ประตู 4 บานเป็น Keyless หมดเลยนะครับ เป็นระบบ Comfort Access นะครับ สมมุติว่าเดินออกจากรถไปแล้วตัวรถล็อกให้อัตโนมัติเลยนะฮะ สวยงามลงตัวนะครับ รถ M นี่ผมชอบดีไซน์เขามากๆนะฮะล้อหลังเช่นเดียวกันนะครับ ขอบ 21 เหมือนกันนะครับอ้าวไล่มาดูด้านหลังกันต่อนะครับโอ้ด้านหลังนี่ผมชอบมากๆนะครับ มันกำยำดีเหลือเกินนะครับเอาด้านหลังนี่ครับมาพร้อมกับ Full LED เลยนะครับ ไฟหลังนะฮะนี่นะครับแบบ X4M Competition นะครับสีดำนะครับสวยลงตัวสเกิร์ตท้ายเป็น Black High Gloss นะครับสีดำมาพร้อมกับท่อคู่ท่อคู่เป็น M นะครับปรับเสียงได้ด้วยนะครับ แล้วก็ฝาท้ายไฟฟ้านะครับเปิดแบบนี้นะครับ สวยๆสวยงามนะครับโอเคครับเดี๋ยวเราเข้าไปดูในห้องโดยสารด้านในกันต่อว่าจะมีอะไรตื่นเต้นบ้างครับ มาดูห้องโดยสารข้างในกันนะครับ เริ่มจากพวงมาลัยก่อนเลยนะครับพวงมาลัยเป็นพวงมาลัย M นะครับ M Steering นะครับ Multi Function นะครับ มาพร้อมกับก้าน Paddle Shift แล้วก็มีโหมด M นะครับสำหรับ Memory นะครับ การขับขี่นะครับ ระบุได้ 2 ตำแหน่งนะครับผมสวยลงตัวนะฮะ เรือนไมล์ BMW Live Cockpit นะครับ เป็นดิจิตอลนะครับ ไมล์เพียง 12,000 กว่ากิโลเท่านั้นเองนะครับ ไมล์น้อยมากๆนะครับ ถัดลงมาตรงนี้นะครับ Patch Control ต่างๆนะครับ เกียร์เป็นหัวเกียร์ M นะครับ เกียร์เป็น 8 Speed นะครับ M Steptronic นะครับ ลงตัวมากๆนะฮะ ไล่ขึ้นมานะครับ คอนโซลกลาง เป็นวิทยุปรับแอร์ต่างๆนะครับ หน้าจอเป็นหน้าจอ touch screen นะครับ แล้วก็มีกล้องนะครับ กล้องมองหลังเซ็นเซอร์รอบคันนะครับ หน้าหลัง ไล่มาที่เบาะนั่งนะครับ เบาะนั่งสวยงามมากๆนะครับ เบาะ M เนี่ยเป็นทรง bucket seat นะครับ ตรงนี้เนี่ย มีโลโก้ M ที่เรืองแสงตอนกลางคืนด้วยสวยงามมากๆ แล้วก็ belt นะครับสำหรับรถ M เนี่ยจะต้องมี stitching ได้นะครับ สีแดงกับน้ำเงินแบบนี้นะครับ ลงตัวนะครับผม โอเค ตรงนี้เป็นช่องเก็บของนะครับ ต่อมาที่หลังคานะครับ เป็น Panoramic Glass Roof นะครับ เปิดได้ถึงตอนหลังเลยนะครับ แล้วก็คันนี้นะครับลำโพงชุดเครื่องเสียงมากับชุด Harman Kardon รอบคันเลยนะครับ เสียงดีมากๆนะฮะ เบาะคู่หน้าปรับไฟฟ้านะครับ พร้อม Memory Seat มี lumbar ดันหลังด้วยนะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปดูด้านหลังกันต่อนะครับ ว่าเป็นยังไงบ้าง ห้องโดยสารหลังนะครับ ก็นั่งสบายนะครับ โดยสาร 4 คนสบายๆนะครับ headroom เนี่ยก็ยังเหลืออีกกำปั้นกว่าๆนะครับ สบายๆ ไม่ติดเลยนะฮะโปร่งเพราะมีหลังคา Panoramic Glass Roof นะครับ โอเคแอร์ตอนหลังก็เป็น 3 โซนแยกให้นะครับ เป็นดิจิตอลด้วยปรับ นั่งสบาย เดี๋ยวเราไปดูหัวใจคันนี้กันดีกว่านะครับ ไปดูกันที่ห้องเครื่องกันครับ มาดูในส่วนของห้องเครื่องกันนะครับ นี่อลังการงานสร้างนะครับ ขุมพลังเป็นแบบ 6 สูบนะครับ เป็นแถวเรียงนะครับ 3 ลิตร M Twin Power Turbo นะครับ ให้กำลัง 510 แรงม้านะครับ แรงบิดอยู่ที่ 650 นิวตันเมตรเลยแรงมากๆนะฮะ สวยงามลงตัวนะครับ แน่นมากๆนะฮะ มาพร้อมกับคานกันโคลงนะครับ ตามสไตล์รถ M นะครับผม โอเค แล้วคันนี้นะครับ ระบบช่วงล่างเป็นระบบช่วงล่างแบบ Adaptive M ด้วยนะครับผม Handling ดีมากๆนะครับ ผมบอกเลย สีเดิมทั้งคันนะครับ ไม่เคยทำสีเลย wrap ฟิล์มใสรอบคันนะครับ เดิมทั้งคันเลยนะครับ สวยๆ โอเค เดี๋ยวเราไปฟังราคาและรายละเอียดกันครับว่าจะเป็นยังไงบ้าง ไปฟังรายละเอียดสำหรับคันนี้กันนะครับสำหรับ X4M Competition คันนี้นะครับ ทางเรา TOPGEAR AUTO เสนอขายเพียง 5,880,000 บาทเท่านั้นนะครับผมดอกเบี้ยเริ่มต้น 2.59%นะครับ จัดไฟแนนซ์ได้เลยนะครับสำหรับทุกท่านยินดีให้บริการนะครับ และสำหรับสาวก M ทั้งหลายนะครับ ที่ในบ้านของคุณมีรถ M4 M3 แล้วนะครับผมอยากได้ตัว SUV สมรรถนะสูงไปสักคันหนึ่งนะครับ คันนี้ตอบโจทย์นะครับผมพ่อบ้านแอบซิ่งนะครับ แล้วถ้าท่านใดนะครับสนใจจะเข้ามาดู X4M คันนี้ของเรานะครับ สามารถติดต่อเข้ามาได้ที่เบอร์ 092 268 614 ผมโอ๊ตรับสายเองนะครับ หรือว่าจะเป็นเบอร์ติดต่อต่างๆนะครับ ทุกช่องทางของเรานะครับ ติดต่อเข้ามาได้เลยนะฮะ และอย่าลืมกดติดตามกด Subscribe ในทุกแพลตฟอร์มของเราด้วยนะครับ วันนี้เรานำเสนอรถสวยนะครับ คุณภาพเยี่ยมนะครับ การันตีได้เลยนะครับ ลูกค้าทุกท่าน happy แน่นอนนะครับ และถ้าใครหาอยู่อยากให้รีบนัดเข้ามาดูนะครับ เพราะว่าตอนนี้มีลูกค้าถามเข้ามาหลายคนแล้วนะครับผมติดตามรถใหม่ๆจากทางเราได้นะครับ ทุกช่องทางนะครับผมวันนี้ผมโอ๊ตจาก TOPGEAR AUTO ต้องขอลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ